สวัสดีครับผมกายแคสเกมตอนอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Sonic.exe นะครับ นะ เกมบางเกมมันก็ไม่ควรถูกพูดถึงจริงๆนะสำหรับเกมนี้ใครที่รู้อยู่แล้วนะ ก่อนหน้านี้ผมเคยใช้เจ้าตัวนี้ เขาเรียกว่าเป็น โปรไฟล์ช่องแต่เอาละเรามาดูดีกว่าว่าความน่ากลัวของเกมนี้คืออะไร ตอนแรกเราจะมีให้เลือกระหว่างเทล ทานัคเคิลและเอ็กแมนนะฮะ อันนี้เราเลือกเทลก่อน นะกดตัวอะไรกดวะ เกมมันหลอนประสาทมากเลยเกมนี้จริง act แรกฮิลนะมันเป็นไอด่านนี้มันเป็นด่านแรกของ โซนิกนะครับผมหมายถึงโซนิกทั้งเกมนะฮะ เห็นได้ว่าฉากนี้มันจะเป็น ต้นไม้ห้อยหนองคลองบึงธรรมดา นะ ยังไม่ค่อยมีอะไรผิดปกติเท่าไหร่ตรงนี้ ถ้าเราเดินไปดิไอ้เหี้ยเจอกับ กระรอกที่ตายแล้ว กับบรรยากาศที่เชิญหดหู่ โอ้จำความได้เลยนะโอ้ย ตอนเล่นครั้งแรกขนลุกมากเลยนะโอ้โหกองศพ The fuck man เฮ้ย ทำไมเสียงเพลงหยุดอ่ะ เดี๋ยวนะ ต่อไปเจออะไรอ่ะ คือไม่ได้เล่นนานไง แล้วแบบลืมไปแล้วว่า ไม่ไปได้ไหม นิก นิก โอ้โหสัตว์ ไม่เอาให้หูกูระเบิดไปเลยล่ะอีดอก หวัดดี มีเสียงด้วยสัตว์ You want to play with me นายสนใจจะมาเล่นกับฉันไหม Hide and seek อะ อะไรอ่ะ ไฟเหรอ ไอ้เหี้ยเสียงเพลงมันว้าวเว้ยมากอ่ะ เรากำลังวิ่งไปไหนอ่ะ เรากำลังวิ่งไปทำอะไรกันเนี่ย โอ้โหโอ้โหตาม มันตาม โอ้โหอ้าว โอเค เทลร้องไห้
I will eat your
จะ กินหัวใจเธอ โอ้โหมันฆ่ากันซึ่งหน้าอย่างนี้เลยเหรอวะ นายมันช้าเกินไป
Too slow.
จะลองอีกครั้งหนึ่งไหม
To try again.
ชิเทลตายต่อหน้าต่อตาเลยอะ แล้วก็ ตอนนี้เราเหลือคาราเคิลกับเอ็กแมนแล้วนะฮะ คาราเคิลนี่หมัดหนักต่อยได้แน่นอน ไป หัวเราะยังทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอกจริง ไม่ได้แก้โง่เลยเนี่ย you can run เนี่ยมันต่อยได้ you can run นายวิ่งไปไหนไม่ได้ อันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆเหมือนโรงงาน Eggman หรือเปล่า อะไรวะ เออ เออ เฮ้ย ถ้าคิดมุมดีก็คือน้ำแดง แต่จังหวะเกมนี้มันไม่ใช่ไอ้เหี้ยวะ เจอแล้วล่ะ อือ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 ไอสัตว์นั้นมันภาพลวงตา ไอจัดหมาเอ้ย จุดอยู่นี่โซนิก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ่ะอ่ะโอ้
Will die at my hands.
นายมันต้องตายอย่างที่นายเคยเป็น มันมีเสียงแบบนี้นะ งั้น
So many souls.
มีวิญญาณมากมายที่จะเล่นกับ มาเล่นกันนิดหน่อยไหม
You agree?
คิดว่าวิญญาณพวกนี้อยากมาเล่นกันหน่อยไหมล่ะ Would you agree? ปกติเกมนี้มันไม่มีเสียงไม่ใช่เหรอ มันอัปเดตเหรอ มันไม่ควรมีเสียงในเกมนี้ด้วยซ้ำเลยนะเว้ย ตัว Eggman เฮียเราเหลือตัวสุดท้ายอะ จุดสามจุด Eggman ปกติ Eggman จะมีของช่วยนะเว้ย พวกอุปกรณ์ทำไม Eggman ไม่ใช้อ่ะ ดูจากสภาพแล้ว เพื่อหลังเปลี่ยน Eggman กำลังหนีอะไรบางอย่าง แสดงว่าเครื่องมือ Eggman ทำอะไรไม่ได้ โอ้โห เสียงเพลงมัน ชวนขนลุกเลยอะ อะไรกันที่ทำให้ดร. Eggman ต้องหนี เกิดอะไรขึ้นกับที่นี่กันแน่วะเนี่ย ไอ้เหี้ย เหี้ย โซนิกบุกข้ามหัว What the fuck man What the fuck เฮ้ย What the hell man? What are you fucking doing? Just stop it. เฮ้ย ไม่ใช่ภาพนี้ดิ โอ้ขนลุก มันไม่ใช่ภาพนี้ดิ ไม่ออกไม่ได้อ่ะ เฮ้ย มันไม่ใช่ภาพนี้ ตอนผมเล่นมันไม่ใช่ภาพนี้ ก็ อะไรวะ เออ I am God อู้ขนลุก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  ไม่ตอนผมเล่นไม่ใช่ภาพนี้ ตอนผมเล่นมันไม่มีเสียงแบบนี้ เฮียอะไรเนี่ย
Ready for round two.
แล้วสำหรับตอนที่สองไหม นี่มันนามปากกาผมนี่หว่า เฮ้ย เลิกเล่น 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 เชี่ย เชี่ย